ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% วันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม 2565 เวลา 15 นาฬิกา ดร. จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ชุมพล วงศ์คำจันทร์ หัวหน้าสำนักกีฬา ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด กีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี 2565 ณ สนามวอลเลย์บอลชายหาด มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ สรุปผลการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ดังนี้ ประเภททีมชายชนะเลิศอันดับ 1 สันติสุข 1 รองชนะเลิศอันดับ 1 โปลิเทคนิคลานนา รองชนะเลิศอันดับ 2 สันติสุข 2 และจอมทอง 2 ประเภททีมหญิง ชนะเลิศอันดับ 1 โปลิเทคนิคลานนา 1 รองชนะเลิศอันดับ 1 ศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ 2 รองชนะเลิศอันดับ 2 ศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ 1 และบ้านศาลา จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน